อ่ะอัปเดตงานอัปเดตงานเออ
อัปเดตงานอัปเดตงานค่ะก็ตอนนี้ที่ on air อยู่จะมีซีรีส์ Autumn in My Heart ค่ะ ทางช่อง True Asian Series ก็ตอนนี้เป็นตอนที่ 4 3 ตอนแรกจะเป็นแบบเด็กๆอะค่ะ
อ่า อ่า
พอตอนที่ 4 จะเป็นรุ่นใหญ่ละเป็นโตขึ้นละก็เป็นออมกับพี่ติ๊กแล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันนี้ on air วันแรกด้วย3 ทุ่มค่ะ
กระแสเป็นยังไงบ้างคะ
ก็กระแสใน part ของเด็กก็ดีนะคะ คือหลายคนก็ดูแล้วก็แบบเสียน้ำตาอย่างเงี้ย เมื่อคืนน้ำก็ดูดูแล้วก็โอ้โห ร้องไห้เอง <laughs> อินอินเพราะว่าเวลาเราถ่ายเราไม่เคยเห็นของเด็กไงคะพอเรามาดูอุ๊ยน้องๆเขาแบบเล่นดีอะค่ะเราก็เสียน้ำตาเลย
คนชื่นชอบไหมที่แบบที่เราเพิ่งทราบมา
ก็จริงๆ ก็มีแง่มุมในงานวิจารณ์ว่าแบบว่าโอ้โหกล้าทำ <laughs> มันเป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนงานค่อนข้างจะแตกต่างกับละครทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยมุมภาพด้วยแบบ การเล่าเรื่องจะเป็นเหมือนหนังไปเลยจะค่อนข้างจะเป็น production หนังอะค่ะ
แสดงว่า feedback ค่อนข้างที่จะดีสำหรับ
feedback ก็ค่อนข้างดีก็ดีใจที่แบบว่าเหมือนขายลิขสิทธิ์ในต่างประเทศได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีผลงานเยอะแบบนี้ถามถึงเรื่องภาพยนตร์บ้างดีกว่าที่เราเคยแสดงหนังเรื่อง
ค่ะ
comedy
อ่าฮะ
ประมาณนั้น Yes or No และทีเนี้ยมันมีกระแสหนังเกย์ที่
ค่ะ
Boy Story ขึ้นมาเนี่ยส่วนตัวเราคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้
อ๋อจริงๆก็มันก็เหมือนสร้างความหลากหลายให้กับวงการภาพยนตร์นะคะไม่ว่าจะเป็นหนังแนวไหนเป็นแบบหญิงหญิงชายชายชายหญิงอะไรเงี้ยก็ดีใจที่วงการภาพยนตร์กล้าที่จะนำเสนออะไรแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะในแนวทางแบบนี้ทั้งๆที่เราก็รู้ว่าtarget ที่จะดูเนี่ยมันน้อยแต่ว่ามันก็ดีค่ะเป็นแบบสีสันของวงการหนังอะค่ะ
เป็นกำไรของคนดูอะไร
ใช่เป็นกำไรของคนดู
แล้วส่วนตัวยังมีหนังที่แบบติดต่อเข้ามาในลักษณะที่เป็นแบบ comedy อย่างนี้ติดต่อเรามาบ้างไหม
ในลักษณะนี้อะคะถ้าช่วงก่อนหน้านี้มีค่ะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วเหมือนช่วงที่หลังจาก Yes or No ก็พอมีบ้างแต่ว่าด้วยความที่เราเล่น Yes or No แล้วเราก็ เรายังไม่อยากแบบเล่นเรื่องอื่นที่ทำให้เหมือนความเชื่อของคนที่รักตัวละครตัวเนี้ยมันหมดไปเหมือนเขาเชื่อว่าเราเป็นตัวละครตัวนี้ใน Yes or No อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยยังไม่รับแล้วถ้ามีอย่างเงี้ยเราจะรับไหมต่อไป
ตอนนี้อะคะ <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวทำงานอย่างอื่นไปก่อนเว้นช่วงไปก่อน
เออ แล้วมีโปรเจกต์ภาคสามแบบมีไหม
ภาคสามจริงๆตอนนี้ก็
มีคุยบ้างไหม
มีกระแสมาเหมือนกันอยากให้มีภาคสามแต่ว่าเอาว่าด้วยความพร้อมของหลายๆหลายๆอย่างก็ตอนนี้น่าจะยังไม่พร้อมมากกว่า
ก็เลยยังเป็นสองภาคอยู่
ใช่ค่ะเป็นสองภาค
อ่ะหนังที่ใกล้จะลงของเราโปรเจกต์เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ Project S ก็ปิดกล้องไปแล้วค่ะแต่ว่าน่าจะกำหนดฉายช่วง กันยาตุลาอะไรแบบเนี้ยค่ะเราต้องรออัปเดตกัน
ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะปิดกล้องไปแล้ว